โอเคครับ สวัสดีครับผม recap ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาดูว่าคลิปนี้เราเทรดอะไรไปบ้าง นี่ก็ทองแล้ว น่าจะเบรกก็แหละคาบเส้นไปแล้ว น่าจะขึ้นอยู่ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ อาทิตย์หน้าสิ้นปีอาจจะเทขายหรือจะขึ้น อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับ คู่เงินอื่นๆก็โอ้โห โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ ยู เจ ขึ้นแบบ ขึ้นแบบเดือดอะขึ้นเดือดอะ วันพุธเป็นพฤหัสแล้ววันศุกร์ประกาศแล้วก็ดีดอ่าฮะ นี่ผมขอมาดูคร่าวๆมันมีตัวอะไรสนใจนอกจากไอตัวที่ผมทำแผนไปนะฮะ sideway sideway จัด เป็นก้อนเลย เนี่ย วันนี้ก็ น่าจะลงนะ ตามที่เราวิเคราะห์กันไปอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ลงชัดเจน นี่ก็ชัดเจน นี่ก็วางแผนไว้หมดแล้วนะฮะ อยู่ไปต่อ ดอลลาร์ไปต่อ นะฮะ หุ้น tech หุ้น tech หุ้น tech วิ่งต่อครับ วิ่งต่อยาวๆครับหุ้น tech เดี๋ยวนะ เป็นขาขึ้นแล้ว ภาพรวมนะเออ ทวงก็ประมาณนี้ วี ที ซี เป็นไงครับ วี ที ซี ไปยาวนะ อี เจ อี เจ อี เจ เราก็ขึ้นไป เบรกกรอบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามา recap ออเดอร์กันหน่อยดีกว่า เทรดวันที่เท่าไหร่บ้าง สิบห้าถึงวันที่สิบเก้านะ สิบห้า สิบห้าถึงสิบเก้า โอเค สิบห้าถึงสิบเก้า อุ้ย ได้เทรดห้าวันเลยที่หว่า เทรดห้าวันแพ้แค่หนึ่งวันเหรอ อันนี้ loss เหรอ loss เหรอ loss นี่ ไม่ใส่บวกอะพี่ โอเค ลบ โอเค ชนะสองแพ้สองอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ แล้วก็แพ้ อันนี้มันก็ไม่นับว่าชนะเป็น small win นะ ผมก็ให้มันแพ้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน มันออกไม่ได้นะ เออ ก็ได้ B B สาม C สอง B สามคะแนน B สาม สามตัว ตัวละสองคะแนน นี่ก็สามเป็นหก หกคะแนนนะครับ C สอง C หนึ่งคะแนนก็เป็น เป็นแปดได้ B ครับ แปดแต้ม อืม อาทิตย์นี้ก็ได้ B นะ อาทิตย์นี้ ก็ไม่ได้อะไรหวือหวาอะไรกลางๆไม่ได้ A ทีมันไม่ครบช่องนะฮะ มันครบช่องมันก็น่าจะดีด้วยแต่ผมยังคิดไม่ออกว่าเอออะไรที่ผมแบบว่า เจอบ่อยๆตอนตอนที่เทรดอะผมจะเอามาใส่พวกนี้ไง แล้วก็มาวิจัยดูวิเคราะห์ดูว่าเออเราเราพลาดตรงไหนแต่หลักๆที่ผมใส่ก็มีตรงนี้แหละมีแบบว่าความรู้สึกตอนเทรดรู้สึกยังไงแบบกังวลไหมปกติไหมแล้วช่วงที่เข้าเทรดมันเป็นยังไงสำหรับแผนของผมอะแผนของผมอะจริงๆอะจริงๆอะมันเริ่มที่ผมให้ลอนดอนเป็นตัวหลักเพราะว่าแผนของผมสมัยก่อนอะมัน ไม่ใช่สมัยก่อนสมัยนี้ด้วยเหมือนกันส่วนใหญ่อะ key ของมันเลยจะเริ่มที่ลอนดอนเว้ยแล้วมันจะเป็นตัวสวิตช์อะถ้าเกิดเราได้ช่วงลอนดอนนะผมมองว่ามันเป็นตัวที่แบบว่ามันทำให้ให้ให้ไม้ไม้นั้นที่เราได้ตอนนั้นมันจะสวยมาก แต่ถ้าได้ช่วงเอเชียแล้วทั้งวันนั้นมันไปตามมันก็ดี ไอ้ตรงเนี้ยผมเลยไม่ fix เท่าไหร่ผมก็เลยเอามา มาตัดสินอีกทีว่ามัน มันมันไม่ค่อย fix เท่าไหร่มันมันได้มันได้เวลาไหนก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นตัวตัดสินว่าไม้นั้นมันจะดีไม่ดีก็ ก็ตัดสินกันที่ time time zone นะ เข้าใจไหมเออ แล้วก็การทำตามแผนนะว่าทำตามแผนไหม FOMO ไหมเข้าตามเงื่อนไขหรือเปล่าทำตามแผนทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็พวก ที พี เอส แอล ดี ผมขยับหรือเปล่ากันนะทุนหรือออกก่อนถ้าออกก่อนก็ตามนั้นนะฮะ แต่ออกก่อนนี่มันก็แล้วแต่เหตุการณ์อย่างอย่างไอ้ไม้ล่าสุดที่ออกก่อนก็คือ มันเป็นวันศุกร์มันไม่อยากถือมันเสี่ยงอันนี้ก็คือความเสียหายของพอร์ต เออก็ตามนั้นนะฮะ แล้วก็การปิดออเดอร์มันจะปิดในแปดชั่วโมงไหมถ้าปิดในแปดชั่วโมงไม้นั้นโคตรดีเลยแปลว่าจุดที่เราเล็งไว้มันคือจุดพรีเมียมมาก เออมันก็เลยวัดกัน ถ้าข้ามวันก็มันมีเรื่อง consistency ของกองทุนด้วย ผมก็เลยเอามาใส่ด้วยนะ แล้วก็การดูโครงสร้างกราฟก็คือนั่นแหละ มันเป็นยังไง ดูออกไหมดูไม่ออกเหมือนจะดูออกแบบเออมันกึ่งๆอะไรพวกนี้มันจะมีบางบางช่วงที่ผมสับสนกับตัวเองแล้วก็การเปิดดูกราฟผมพยายามฝึกไม่ให้ตัวเองเปิดดูกราฟบ่อยผมเลยเอาตัวนี้มาใส่ด้วยเออ แล้วจริงๆถ้ามันเหลือถ้าถ้ามันมีอีกสองข้อนี้มาเพิ่มนะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะทำให้ถึง A ได้แต่ตอนนี้มันไม่ถึง A เพราะว่ามันคิดไม่ออกไง ว่าต้องอะไรบ้างไอ้ที่หลักๆอะหลักๆที่ผมที่นิสัยผมเป็นบ่อยแล้วก็เจอบ่อยก็คือประมาณนี้ มันก็เลย มันก็เลยเอามาให้คะแนนตัวเองได้แค่ประมาณนี้เออ ก็เลย ได้แค่นั้นนะฮะมันไม่ได้เยอะกว่านี้ละ ทำให้การการวิเคราะห์เทรดของเราแต่ละเทรดมันก็เลยได้แค่ ระดับกลางๆมันยังไม่ได้แบบดีหรือพรีเมียมเพราะว่าคะแนนมันอาจจะไม่ถึงด้วยหรือว่า หรือว่าแบบว่าการตัดสินใจไม่ถึงด้วยอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมขอไปเปิดดูนะครับว่ามันมีไอ้ช่วงไหนที่ผมแบบว่าได้คะแนนแบบเยอะๆมากของอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์วันแรกที่ชนะได้สิบสามนะ แล้วก็วันวันนี้ได้เก้านะวันที่สี่ได้เก้า แล้วก็ B นี้ได้สิบสี่นะอาทิตย์นี้ได้สิบสี่ แล้วก็อันนี้วันขาวได้อะไร ได้สิบห้าเห็นปะไม่ได้ได้มากสุดอะมันมันตันแค่นี้ สุดท้ายมันก็มาจบที่อันนี้อยู่ดี เห็นปะเปิดกราฟบ่อย เออ มันก็เลยแล้วก็ ต่างๆ เขียนรายละเอียดระหว่างเทรดการเทรดก่อนเทรดอะไรพวกนี้ คือความรู้สึกผมก็เขียนใส่ลงไปใช่ไหม แล้วก็ไอพฤติกรรมที่ผมเจอระหว่างวันนะผมก็มาใส่ข้างๆนี่เว้ยว่านิสัยของผมแต่ก่อนอะไรที่มันเป็นมันคืออะไร เข้าใจปะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย เออ มันก็เลยทำให้แบบ มันคะแนนไม่ถึงแล้วก็ หลักๆก็คือมันใส่ได้แค่ช่องนี้ ส่วนไอ้ช่องขวานี่ก็ตามนั้นนะฮะ ได้ประมาณนี้ ส่วนอาทิตย์นี้ก็นั่นแหละครับ B นะฮะ ไม่ได้หวือหวาอะไรก็เป็นเทรดกลางๆนะฮะ แต่ว่า แต่ว่าคะแนนโดยรวมผมผมมองว่ามันใช้ได้อยู่นะ เอ่อ ฟิลเตอร์หน่อย ฟิลเตอร์หน่อย อยากรู้ว่าอาทิตย์นี้มันได้ไปเท่าไหร่นะ เออ มันกองไม่ได้วะ กองได้ปะกองวันที่อะ กองวันที่ไม่ได้ เอาเป็นว่าอาทิตย์นี้เราได้เมื่อไหร่ดูก่อน สองร้อย เฮ้ย อ๋อ นั่นมันของอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้ได้ สี่ร้อย ประมาณ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลองนับให้นะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ได้ สองศูนย์เจ็ดจุดสอง บวก สองศูนย์แปดจุดหก บวก ห้าสิบสี่จุด สี่ เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบหก ลบ หนึ่งศูนย์แปดจุดห้า ลบ หนึ่งหนึ่งสองจุดเจ็ด อาทิตย์นี้บวกมา สองร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะฮะผม ก็ถือว่าโอเคนะ อาทิตย์นี้บวกมา สองร้อยสี่สิบห้า ก็ สอง อาร์ สอง อาร์ เป็น สี่ อาร์ แพ้ สอง อาร์ ได้ สอง อาร์ ได้ สองจุดห้า อาร์ นะ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ ถือว่าดี เดี๋ยวมาดูข่าวหน่อยในอาทิตย์นี้ อาจจะดูไปในช่วงวิเคราะห์ไปแล้วนะ แต่มันก็ ไม่ได้การันตีอะไร เราต้องเช็คทุกวันนะ ก่อนเริ่มวันนะ เดี๋ยวตีห้าวันนี้ตลาดก็เปิดแล้วนะ มี Unemployment K วันพุธ จริงๆอะผมว่ามันเทรดได้ถึงแค่ประมาณ วันอังคารนะ วันพุธก็น่าจะเริ่ม เริ่ม เริ่มหมดวอลลุ่ม เริ่มอ่อยๆแล้ว เพราะว่าหลังจากวัน วัน วัน วันที่พาไปก็ holiday ยาวจนปีใหม่แล้วนะ มี holiday อันนี้ด้วย ไอของ มันไม่ใช่ มันเป็นอะไรนะ วันคริสต์มาส เออ ประมาณนี้ สำหรับอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้ครับ เทรดกลางนะครับ ได้ประมาณ rank B นะ อาทิตย์นี้แต่ไม่ได้ ดีเท่าไหร่ ก็พัฒนากันต่อไปครับผม ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม